ตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าน้ำนนทบุรีนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีอะไรน่ารับประทานบ้าง นี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน 85 องศาขนมปังชื่อดังของ ท่าน้ำนนท์ ไหน
อยู่ในร้านตะกร้า อ่ะมาเดี๋ยวเอาออเดอร์
จดเหรอ
ใช่
เดี๋ยวให้คุณแม่จดนะครับเพราะแทนจดไม่ได้แทนมองไม่เห็น
อ่ะ แทน
เอาเขาให้จดชื่อด้วยอันนี้จะเป็นเมนูใช่ไหมเมนูใช่ไหมเอามายืนตรงนี้ไหมมายืนตรงนี้ไหม
ใช่ เมนูมันมีสองฝั่ง อ่ะตรงนี้ก็ได้อันนี้อายุขนมปังแต่ละไส้
ฮะ
อายุแต่ละไส้
ก็คือควรบริโภคก่อนใช่ไหม
เออมันมีวันหมดอายุอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าอะไรที่อยู่ได้กี่วันเดี๋ยวเอานี้ไปก่อนแล้วกันจดไอ้นี่ก่อนถ่ายรูปอันนี้ก่อน
อ่ะ
จะได้รู้ไงว่า
อ๋อโอเค จริงจากร้านเดินมาไม่ไกลจากท่าน้ำนนท์เนาะลงมาจากท่าน้ำซ้ายมือเดินขึ้นมานิดเดียวใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไกลนะครับผม
แต่เอาไส้อะไรอ่ะ
แทนอยากกินไส้ขาวพวกแบบ แฮมไส้กรอบอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
อ่ะมีก็นี่ไง หยองแฮม ไส้กรอกไส้กรอกแฮม หมูแฮมเบคอนชีสแฮมชีสเบคอนพริกเผา
อ่าฮะ
สลัดทูน่าสลัดปูอัด สลัดแฮมแต่บ้านไหนชอบกินไส้กรอก
งั้นก็จดไส้กรอกไปก่อนเลยไส้กรอกอะไรอะไม่มีไส้กรอกล้วนหรืออะไร
เดี๋ยว ไม่รู้อะดูในนี้ดีกว่าในนี้เขาก็มีเขียนใช่
อ๋อในนี้เขามีให้เขียน
อืมหาไม่เจอ
เอ้า ค่อย
มีสลัดปลาแซลมอนอันนี้อะไรอ่ะ ราคาชิ้นละ39 40ไม่เท่ากัน
ๆใช่แต่ละไส้ราคาจะไม่เท่ากัน
นี่ไงไส้กรอก30
30เท่าไหร่
38
38 บาท
แล้วก็ไส้กรอกแฮม
ไส้กรอกแฮมเท่าไหร่
ไส้กรอกหมูหยองเท่ากัน
38 บาทเท่ากันหมดเลยถ้าเป็นไส้กรอกใช่ไหม
ไส้กรอกเนยสด แล้วแต่เอาอันนี้แล้วกันนะต้องแทนแม่จดให้บ้านในก่อนไส้กรอกแฮมหรือเอาไส้กรอกเฉยๆไส้กรอกแฮมไหม
อ่า อืมไส้กรอกแฮมก็ได้
หนึ่งนะ
อ่าหนึ่ง เขียนชื่อยัง
อย่าง ชื่อก็แทนแทน
เขียนชื่อด้วย สระแอทอทหารนอหนู
ไม่เขียนภาษาอังกฤษเหรอ
เราเป็นคนไทยนะแม่
โอ้ยปากกา โอ้ยแต่แล้วปากกาไม่ติด อ่ะ แล้วแทนเอาอะไร แทนเอาอะไร
แค่เอาเป็นรวมดีกว่า
รวมอะไรอ่ะ
เมื่อกี้แม่สั่งอะไรไปนะไส้กรอกแฮมใช่ปะ
ไส้กรอกแฮมแล้วก็สลัดทูน่าก็มีนะสลัดปูอัด
ไม่เอาไม่เอาทูน่า
สลัดแฮม ผักรวมเห็ดหอม
อืม
สลัดปลาแซลมอน เอาอะไรแล้วก็ สังขยาไข่เค็ม ถั่วเขียวไข่เค็มแฮม หมูแฮมซีพี แฮมชีสเบคอนชีสเบคอนพริกเผา
อืม
แล้วก็ข้างบนลูกเกดหมูหยองหยองเกดหยองแฮม หยองมายองเนสหยองพริกเผา แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็ไส้กรอกแฮมไส้กรอกหมูหยองไส้กรอกเนยสดรวมมิตร
เอาไส้กรอกแฮมดีกว่า
ไส้กรอกแฮม
แต่เมื่อกี้แม่สั่งของป้าในอะไรนะ เหมือนกันปะ
ใช่ไส้กรอกแฮม
เหมือนกันเหรอ
ใช่
เอาเหรอ
เอาแล้วจะเอาอะไรไส้กรอกอะไร
ติดไปยัง
ก็ไม่เห็นเป็นไรเอาไส้กรอกแฮมใช่ไหมจะได้บวกหนึ่ง
ไม่ถ้างั้นเปลี่ยนก็ได้
เอาก็ทำไมคนคนละบ้านกัน
อ่านั่นแหละ
บวกนะ
อ่าบอกไปอีกเอ้ยก็ลบดิแล้วก็เขียนเป็นสองก็ได้
ไม่เป็นไรบวกเอาก็ได้อ่ะแล้วเอาอะไรอีกอันหนึ่ง
เขาบอกสังขยาไข่เค็มอร่อย
เอาเหรอสังขยาไข่เค็มงั้นเอา สังขยาไข่เค็มอยู่ไหนวะไส้กรอกเนยสด สังขยาไข่เค็มหนึ่งนะ
อ่ะฮะดูหน่อย
เนี่ยอ่ะ
แต่ก็หอมเดเชล่า
12 บาท
เอาดิ
เอานะ
มีอย่างเดียวอ่ะ
อันนี้มันปังกะโหลกอ่ะปังกะโหลกเป็นอย่างเงี้ยจะเอาไหมอ่ะ
อืม อืม ไม่มีไส้เหรอ
แต่เราซื้อปังอันนั้นใช่เป็นปังกะโหลกไง
ไม่เอาไม่เอาเราซื้อขนมปังอันนั้นไปละ
เดี๋ยวให้เขาหยิบนะเอากี่อันสองอันพอป่ะ
สองอันก็ได้ไหม
โอเค
ร้านขายดีมาก
ธรรมดาด้วยอ่ะ